กัญชาออกฤทธิ์อย่างไรกับสมอง สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการกัญชาน่ารู้กับหมอลูกหมู โดยสวัสดีคลินิกกันนะคะ วันนี้เราจะมารู้กันค่ะว่า กัญชาออกฤทธิ์อย่างไรกับสมองของเรา จริงๆแล้วนะคะ กัญชาเขาจะออกฤทธิ์ได้ ก็ต่อเมื่อเขาไปจับเข้ากับตัวรับค่ะ และในสมองของเรานี้นะคะ ก็มีตัวรับกัญชาที่ชื่อว่า CB1 นั่นเองนะคะ ซึ่ง CB1 นี้นะคะ THC เขาก็มีบทบาทหลักเลยค่ะ ในการที่จะเข้าไปจับกับ CB1 ก็เปรียบเสมือนเป็นลูกกุญแจนะคะ เข้าไปจับกับแม่กุญแจ แล้วเมื่อเขาไปจับกับแม่กุญแจ CB1 นี้ เขาออกฤทธิ์อะไรกันบ้าง ไปฟังกันนะคะ เมื่อเขาไปจับเข้ากับก้านสมอง ก็จะมีฤทธิ์ช่วยลดอาการคลื่นไส้อาเจียนค่ะ เมื่อไปจับเข้ากับไฮโปทาลามัส ซึ่งเป็นสมองส่วนที่ทำหน้าที่ควบคุมเรื่องของความหิวความอยากอาหารและความต้องการทางเพศนะคะ ก็เลยจะทำให้เมื่อใช้กัญชาแล้วเนี่ยรู้สึกอยากอาหารมากขึ้น ทานอาหารอร่อยมากขึ้น และอาจจะมีความต้องการทางเพศมากขึ้นด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ กัญชาก็ยังไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำให้อารมณ์ดี มีความสุข แล้วก็ยังช่วยลดอาการปวดได้ดีมากอีกด้วย และนี่ก็คือสาเหตุนะคะที่เมื่อใช้กัญชาในผู้ป่วยโรคมะเร็ง หรือในผู้ป่วยโรคเรื้อรังหลายๆภาวะเนี่ยจะทำให้เขากินได้ อารมณ์ดี มีความสุข แล้วก็ไม่มีอาการปวดช่วยได้ดีมากเลยทีเดียว แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่เงาะข้อดีเท่านั้นนะคะ THC ก็อาจจะมีข้อเสียบางอย่างได้ด้วย นั่นก็คืออาจจะทำให้เกิดการทรงตัวหรือการเคลื่อนไหวที่ไม่ดีพอ มีความจำที่แย่ลงนะคะ หรือว่ามีการคิดการตัดสินใจ การวิเคราะห์ที่ลดลงหรือว่าแย่ลงนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือสาเหตุนะคะที่เราจะไม่แนะนำให้ใช้กัญชาในผู้ที่อายุน้อยกว่า 25 ปี เพราะสมองในส่วนของการคิดวิเคราะห์อาจจะยังทำงานได้ไม่ดีพอนั่นเอง